สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาดูซิว่ามีใครคนหนึ่งเก็บหัวใจไว้เพื่อรอคุณเขาคนนั้นคือใครกับสามกองไพ่สำรับนะคะสามสำรับไพ่เลือกเลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนนะคะทำสมาธิให้นิ่งๆก่อนเลือกใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะขออภัยค่ะกองที่หนึ่งนะคะสำหรับไพ่ที่หนึ่งเนาะกับ topic ของเรานะคะมีใครคนหนึ่งนะคะเก็บหัวใจไว้เพื่อรอคอยคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใครนะ มีใครคนหนึ่งเก็บหัวใจไว้เพื่อรอรอคอยคุณกองที่หนึ่งค่ะ เขาคนนั้นคือใครขอ guidance ก่อนเลย สักสองใบค่ะ แปดดาบ ห้าถ้วย คนที่ คุณกับเขา มีความไม่เข้าใจกัน นะคะคุณกับเขาทะเลาะกัน มีประเด็นกันค่ะไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความห่างไกลกัน ก็ตามหรือว่าเขาอยู่ในที่ที่โซนหนาวก็ตามเราก็โซนร้อนนะคะเพราะฉะนั้นความหนาวอาจจะทำให้เขานิ่งและใจเย็นนะคะความร้อนของเราความความเป็น winter นะคะอาจจะแบบเออความเป็นหน้าร้อนของเราอาจจะทำให้รู้สึกว่าเราอยากที่จะเคลียร์จบหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ไม่ต้องค้างคานะคะเพราะฉะนั้นเป็นคนที่เป็นประเด็นกับคุณ เป็นคนที่เขาทำให้คุณเสียใจร้องไห้หรือเจ็บปวดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้หรือคุณกับเขามีอุปสรรคซึ่งกันและกันมีความไม่เข้าใจมีปัญหาและมีประเด็นกันอย่างแน่นอนนะคะนะคะเขาอยากที่จะขอโทษคุณนะเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะทั้งคำพูดหรือว่าการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเสียใจแล้วก็อยากให้คุณอภัยด้วยนะคะ อภัยให้เขาเพราะเขายืนรอคอย เพื่อที่จะ อยากขอโทษคุณนั่นเองยืนรอคอยกับความเสียใจยืนรอคอยกับโอกาสที่จะได้เข้ามาหาคุณค่ะ เพราะเพราะว่าเขารู้สึกว่า เขา สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็รอคอยเก็บหัวใจไว้เพื่อคุณ รอคอยให้คุณยกโทษให้เขา สามถ้วย รอคอยการมาพบเจอกับคุณจริงๆนะคะ คนนี้อาจจะคุณอาจจะรู้จักกับเขาผ่านเพื่อนเพื่อนแนะนำนะคะ หรือว่าอยู่ในสังคมเพื่อนด้วยกัน อยู่ในที่ทำงานก็ได้ หรือว่ามีเพื่อนเพื่อนร่วมกันนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เขาอยากเจอคุณนะคะ แล้วก็อยากที่มีช่วงเวลาวันวันที่ดีๆกับคุณสามเหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นนักวิศวกรนะ ออกแบบนักวางแผนนักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ นิ่ง คิดเยอะ เป็นคนคิดมากนะคะ ใจเย็นนะคะ เขาอยากที่จะพบเจอกับคุณ พูดคุยปรึกษาหารือกับคุณ ในเรื่องของอนาคต Devil Devil ก็คือความ ความเสน่หา ความจดจ่อของวันแล้วก็เวลาค่ะ รู้สึกว่าเขา เขาเหมือนกับว่าจะเป็นบ้า <laughs> นะคะทุกคน คือฉัน ฉัน ฉันจะเป็นบ้าแล้ว เพราะว่าการรอคอยวันแล้วก็เวลาจริงๆนะคะ อุปสรรคระหว่างคุณกับเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเกิดขึ้น รู้ไหมว่าตอนนี้เขาอยากพบเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาเสียใจกับสิ่งที่ ที่ทำให้คุณผิดหวังในตัวตนของเขานะคะ หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้รู้สึกว่าคุณร้องไห้และเสียใจ เขาเป็นเหมือนความรู้สึกความรุ่มร้อนภายในจิตใจ การเสพติดการจดจ่อของวันแล้วก็เวลานะคะ อยากที่จะหวนวันและเวลากลับไป มันก็ทำไม่ได้ รอวันเวลาโอกาสข้างหน้าที่จะได้มาพบเจอกับคุณ พูดคุยกับคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าขอโทษได้รับการให้อภัยจากคุณนั่นเอง The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา คนคนนี้รอคอยการได้เข้ามาพบเจอกับคุณ การได้เข้ามาขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง หรือว่ามันไม่ มัน มันไปต่อไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ เพราะเขารู้อยู่แล้วนะคะว่าอะไรเป็นอะไรนะ มันจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเตือนให้คุณรู้นะคะ เพราะว่าเขาอยากคุยกับคุณมากๆเลย Reconciliation นะคะ Someone from your past is returning to your life นะคะ ว้าว เขาจะกลับมาหาคุณนะ คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่านั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ และถ้าอะไรมันไปต่อได้ไม่ได้ คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วค่ะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง การรอคอยคนที่ใช่ หรือการรอคอยการให้โอกาส ทุกสิ่งทุกอย่างมันคุ้มค่าเสมอ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะคิดในสิ่ง ใน ในทิศทางไหนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน ตัดสินใจแล้วก็ อภัยให้กับสิ่งที่มันมันผ่านมาแล้ว นั่นก็คือการให้อภัยการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกัน จิตใจเราจะได้ไม่ไม่มีอะไรต่อกันนะคะ นี่คือ ใครคนนึงเก็บหัวใจไว้เพื่อรอคอยคุณนะคะ อยากให้คุณยกโทษแล้วก็ให้อภัยเขานั่นเองค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไปต่อได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เพราะว่าเขาอยากมีความสุขกับคุณ อยากกลับมาทำอยากกลับมานัดเดทพูดคุย พบเจอกับคุณอีกครั้งคนกองที่หนึ่งขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ นี่คือ topic ของเรา เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ มีใครคนหนึ่ง เก็บหัวใจไว้ เพื่อรอคอยคุณนะคะ คนกองที่สองเรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ ขอ guidance ของนางฟ้าสองใบค่ะ เขาคนนั้นคือใครคะ ที่เก็บหัวใจไว้เพื่อรอคอยคนกองที่สอง เจ็ดดาบ หกเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับ เล่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ เป็นคนที่แบบมี ดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวา ดูมีแผนกล ดูมีแผนการนะคะ ในตัวตนของเขา เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่กล้าหาญชาญชัยนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบ อะไรแบบนี้นะคะ และเป็นคนที่มีการวางแผน เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบทำบุญ เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือว่ามีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ นะคะ แต่ก็เป็นคนที่แบบว่าหนักแน่นในตัวตนของตัวเองค่ะ ทำอะไรมีการวางแผน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคือใครอีก เป็นคนที่เป็นประเด็นกับคุณ เขาต้องทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า ไม่เข้าใจนะคะ หรือดูมี มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะคะ อะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวมาขอไพ่ทารอต The High Priestess The Wheel of Fortune รู้สึกว่า คุณกับเขาจะ มีประเด็นกันนะคะ ก่อนหน้านี้มันดูไม่เคลียร์ มันดูคลุมเครือนะคะ ดูไม่ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดจบออกจากกันมานะคะ ด้วยความที่ว่าคุณกับเขาเป็นหนังโชคชะตานำพาให้ได้มาพบเจอกัน ไม่ว่าคุณจะเขากับเขาจะติดต่อกันช่องทางใดก็แล้วแต่ นะคะ The High Priestess เป็นความคลุมเครือ ความมีเสน่ห์ ความลึกลับน่าค้นหา นะคะ คุณมีเสน่ห์แล้วก็ลึกลับมาก และก็ดูไม่ออกว่าคุณคิดยังไง หรือว่าคุณรู้สึกยังไง นะคะ ทีนี้พอเหมือนกับว่า เขาอาจจะเป็นคนที่มีอุปสรรค หรือเคยโดน ความรักที่เจ็บปวดมันหนักมากๆในอดีตก็ได้ค่ะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี เป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนที่แบบเข้าใจผู้อื่นนะคะ แบบนั้นชอบทำบุญ เป็นคนที่แบบจิตใจจิตใจดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวนะคะ ในบางครั้งหรือใครนะที่นี้เป็นคนที่อ่อนอารมณ์อ่อนไหว บางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ว่าคุณกับเขาจะเจอกันผ่านช่องทางใด คุณอาจจะรู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจกับคนคนนี้ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเหลือเกิน แม้ว่าภายนอกจะดูลักษณะแบบดูเจ้าชู้ดูมีเสน่ห์นะคะ แต่เขาแต่คุณรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาได้ดีนะคะ Is it safe for you to love นะคะ Open หัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็รับอะไรที่มันเป็นสิ่งพลังงานที่บวกนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ไม่ได้ สองคนสองคนต้องเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจกัน Reconciliation someone from your past เป็นคนที่คุณรู้จักคุณเคยดีอยู่แล้วล่ะ เป็นคนที่เป็นประเด็นกับคุณนะคะ ที่ที่เขาเขารอคอย เขาเก็บหัวใจไว้เพื่อคุณ เขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณ เขามีความวิตกกังวลนะคะ หรือเป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้ ที่รู้สึกว่ามันมีมันมีเรื่องของคามา มีเรื่องอะไรที่เราต้องรู้สึกว่าต้องต้องตัดตัดกันยังไม่ขาด ต้องมีความรู้สึกถึงกันนะคะ ยังรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เขาอาจจะให้คุณทำให้คุณเศร้า ทำให้คุณร้องไห้ ทำให้คุณเสียใจ หรือว่าทำให้คุณเจ็บปวดมากๆก็ได้สามดาบนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีอุปสรรคในความความสัมพันธ์ก็ได้ แน่นอนค่ะ บางคนคนคนใดคนหนึ่งในที่นี้อาจจะรู้สึกว่ามันมันไม่ชัดเจน มันคลุมเครือ หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าแสดงอาการของความสัมพันธ์ การกระทำคำพูดดูไม่ออกว่าเป็นคนที่ลักษณะยังไง หรือว่าต้องการอะไร ด้วยความที่ว่าคุณมีเสน่ห์สวย อาจจะดูไม่ออกว่าคุณต้องการ หรือว่าคุณชอบเขาหรือไม่ชอบก็ได้ มันเลยทำให้รู้สึกว่า อีกคนคนหนึ่งเฝ้ารอ เฝ้าคอยนะคะ อยากที่จะเข้ามา อยากที่จะเข้ามาให้ อยากที่เข้ามา support อยากที่จะเข้ามาแบบเหมือนกับว่าก่อนอันนี้เขาอาจจะยังไม่เคยได้ให้คุณเลย อาจจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตามกันมากเกินไป ทำให้รู้สึกว่าเสียใจ ทำให้รู้สึกว่าไม่ไม่เคลียร์นะคะ ก็มีการนิ่ง มีการห่าง มีการตัดจบออกมาก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขายังคงเก็บหัวใจไว้รอคอย คุณอยู่นะคะ คือคนที่คุณรู้จักเขาแล้วนั่นเอง คนกองที่สองนะคะ Reconciliation เขาอยากกลับมาหาคุณ อยากมาเคลียร์ อยากมาปรับความเข้าใจกัน คิดอยู่ว่ามันจะมีโอกาสไหมเนาะ ผลออกมามันจะเป็นยังไงนะคะ กลับมาพบเจอแล้วก็ขอโทษหรือว่าพูดคุยอะไรกับคุณ ประมาณนี้นะคะ คนกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรา ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ มีใครคนหนึ่งเก็บหัวใจไว้เพื่อรอคอยคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาคนนั้นคือใครนะคะ ขอ guidance สองใบค่ะ ดูซิว่าเป็นใคร The Emperor ชัดเจน The Magician นะคะ แหมผู้ชายคนนี้นะคะ หนุ่มคนนี้นะ เขาเป็นเป็น The Emperor เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมาก ก็ได้ แต่ดูทันสมัยดูอ่อนกว่าวัยสมวัย ดูมีอำนาจ ดูมีความเป็นผู้นำ ดูเท่ ดูนิ่งมากๆ นิ่งเพื่อสยบสงบความเคลื่อนไหวต่างๆ ถ้าอายุน้อยกว่าคุณก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ โตกว่าวัยของเขา นิ่งเพื่ออะไร เพื่อควบคุมสถานการณ์ เพื่อคิดอะไรต่างๆมากมายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดเก่งมีความสามารถ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี มีความเป็นผู้นำสูง ใจเย็น คิดแผนการต่างๆอะไรมากมายนะคะ เป็นคนที่มี เป็นคนที่มีลูกเล่นลูกชน เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่แบบเก่งฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี รู้ว่าความสามารถจะต้องทำยังไง รู้ว่าจะต้องใช้อะไรยังไงนะคะ ถ้าไม่รู้เขาก็คนนี้ก็จะต้องแบบหาทุกสิ่งทุกอย่างขวนขวายให้ได้รู้จนได้นะคะ ไม่เอาด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลฉลาดหลักแหลมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบควบคุมดูมีอำนาจมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีดูมีพลังดูมี power สูงมากๆเลยนะคะ The Emperor ผู้นี้ บอกว่าชอบก็ชอบใช่ก็ใช่รักก็คือรัก แต่ก็จะนิ่งมาก ขี้หึงขี้หวง พูดตรงๆ แสดงออกตรงๆ ทำอะไรตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ แต่มีความชัดเจนค่ะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ต้องไม่ให้คุณต้องลำบาก ฉลาดมากๆค่ะ เก่งแล้วก็ฉลาด รู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็เข้าใจอะไรได้ดีมากๆ เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาหรือว่าระดับผู้นำก็ได้นะคะ อย่างที่บอกไป เป็นคนนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่คิดเยอะนะคะ ดูเป็นคนเท่ เป็นคนทางไกล ชอบใส่หมวก อาจจะมีไว้เคราบ้างนิดหน่อย คนทางไกลต่างชาติก็ได้ The Emperor ขึ้นมาสองใบเลย นั่นคือฟันธงว่าคนคนนี้นะคะ <laughs> ฟันธง <laughs> ต้องขออภัยนะคะ เอ่อ แน่ชัดว่าเป็นคนที่เป็น The Emperor นะคะ สิบไม้เท้า เขาเป็นคนคิดมาก คิดเยอะ แล้วคิดหนัก คนคนนี้นะคะ นิ่งและมีความใจเย็น มองอะไรไว้ จะมีแพลนในเรื่องของธุรกิจการงานอะไรนั้นก็ใจเย็นได้ดีนะคะ เพราะว่าต้องคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา มีภาระหน้าที่แบกรับอย่างมากมายค่ะ คนคนนี้นะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของความเป็นคนที่ต้อง control อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ New Love เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณหรือเปล่านะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาเคยมีอดีตเจ็บปวดที่ผ่านมา หรือถ้าคุณเจอกับเขาแล้ว เขาคงจะอยากกลับมาทำให้คุณกับเขามีความรักครั้งใหม่ เกิดขึ้น เขารอคอยการ กลับเข้ามาสานความสัมพันธ์เดินหน้าจีบคุณค่ะ เพราะว่าขึ้น The Chariot ด้วย นะคะ ดูนิ่งๆแบบนี้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ Deception ขอให้ดูดีๆว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ แน่นอนค่ะ The Magician ขึ้น The Emperor ขึ้น เขาเป็นคนฉลาดมากๆอ่ะ มีไหวพริบ มีทริคในการดูใจคนด้วยเช่นกัน เพราะถ้าเป็นต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ส่องแล้วก็มองคุณเก็บทุกรายละเอียดจริงๆ คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงด้วย แล้วก็อยากให้ต้องการให้คู่รักนะคะ ของตัวเองอยู่ภายใต้ควบคุมของเขา อย่าให้รู้ว่ามีใคร อย่าให้รู้ว่าไปคุยกับใครเชียวนะคะ หึงแล้วก็ขี้น้อยใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ชัด เอ่อ ถ้ารักก็คือรักอยู่แล้วนะคะ ไม่ชอบให้ใครมารู้สึกว่าทำร้ายจิตใจเขานะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆค่ะว่า เอ่อ เขาเป็นคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่า หรือว่า คุณอาจจะมีสองช้อยให้เลือกก็ได้นะคะ ประมาณนั้น เป็นพลังงานของ ความรู้สึกของคนที่แบบว่าเขามีเล่ห์เหลี่ยมใน ในตัวตนของเขานะคะ Deception ก็ความรักบางที Attraction เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณแปลกใจอยู่เสมอ นะคะ คนคนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ถ้าจะเข้าหาคุณแล้วก็เขาก็จะรักคุณแล้วก็จะจีบคุณให้ได้แหละนะคะ The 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 Chariot จะจีบจะลุย ไปถึงไปให้ได้ ไปให้รู้ความจริงว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ คือถ้าเขารู้สึกว่านิ่งเงียบไปแล้วอยู่เขาเซอร์ไพรส์มาเจอคุณแล้วก็เขาจะเป็นคนที่จับอะไรคนได้ดี จับผิดนะคะ ดูสายตาดูคำพูดออกว่าคนนี้จริงใจหรือไม่จริงใจโกหกหรือไม่โกหกอะไรแบบประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ดูดีๆว่า เขากำลังทำอะไรกับเราหรือเปล่านะคะ ต้อง ต้อง ต้องฉลาดและต้องให้ ให้ทันเขาด้วย เพราะดูแล้วเขาเป็นคนที่ฉลาดมาก ถึงแม้เขาจะเป็นคนคิดเยอะคิดมากก็ตาม แล้วยิ่งถ้าเกิดมีบาดแผลใน ในอดีตมาก่อน ยิ่งเขาเป็นคนที่แบบ ต้องดูจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีความชัดเจนจริงๆ นี่คือ เอ่อ มีคนนะคะ ใครคนหนึ่งเก็บหัวใจไว้เพื่อรอคอยคุณ The Emperor ผู้นี้ รู้สึกว่าเขาไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด ถ้าไปต่อไม่ได้ยังไง คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่อยู่แล้วค่ะนะคะ เหมือนกับว่าถ้าก่อนอันนี้เกิดการลองใจดูใจทดสอบใจกันเกิดขึ้น ไม่ว่าระยะทางคำพูดหรือว่าอะไรต่างๆมากมายอยู่ตรงเนี้ย ถ้าได้กลับมาก็จะเป็นคนใหม่นะคะ กับคือเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นคนที่น่ารักแล้วก็โรแมนติกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรมันก็ มันก็เหมือนกับว่า ต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปจริงๆนะ เพราะเรายังไม่ได้เห็นธาตุแท้ของเขา ยังไม่ได้เห็นตัวตนจริงๆของเขาว่าเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ นี่คือมีใครคนนึงเก็บหัวใจไว้เพื่อรอคอยคุณนะคะ พลังงานออกมาชัดเจนมากๆเลยทีเดียวก็ค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนาะนะคะ บางคนอาจจะเข้ามาสอนเราให้เราได้รู้อะไรที่ไม่เหมือนใครนะคะ เหมือนประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมา บางคนอาจจะมาสอนเราแบบนี้ บางคนเข้ามาแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเปิดใจค่อยๆเรียนรู้กับคนคนหนึ่งที่จะเข้ามานะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบฉลาดมากๆเหมือนกันนะคะ ฉลาด friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูเท่ ดูมีอำนาจ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆใช้เวลากับเขาค่ะ เพราะว่าเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ